ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มีสินค้ามาส่งนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นโช้ค หลังของ Yss นะครับ ติดตั้งในรถ CB500X นะครับ ปีนี้เป็นคันนี้ เป็นปีแรกๆ เป็นเจนแรกนะ หู ยังเป็นหูกลมอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นโช้ค custom นะครับ เป็นโช้ค custom อย่างที่ แล้วมานี่คือลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยคือจะไปติดตั้งจากที่อื่นใช่ไหมแล้วมันไม่จบนะครับ ไม่จบเพราะว่าอะไร เพราะว่า โช้คมันแล้วก็สปริงมันมี limit ของมันอยู่นะครับ ลูกค้าที่มาหาผมเนี่ยส่วนใหญ่เคยเป็นลูกค้าที่มีความรู้นะครับ ดูคลิปรีวิวดูอะไรแล้ว แล้วก็ รู้ว่าโช้คเนี่ยมันต้องการความเข้าใจของคนที่ setting นะครับ นี่คือสปริงของเดิมนะครับ จะเห็นได้เลยว่า ลวด หรือว่าเหล็กที่มาทำเป็นสปริงเนี่ย มันจะเล็กกว่าโช้คที่ เราสั่ง custom มานะครับ รถ touring ที่มีปี๊บ2ใบ3ใบมีน้ำหนัก เยอะกว่ารถธรรมดานะครับจำเป็นที่จะต้องการการสั่งผลิตนะครับถ้าเกิดว่าคุณไป ซื้อมาจากในตลาดนัดออนไลน์ หรือว่า ช็อปทั่วๆไป มันจะ ไม่สามารถที่จะแบกรับน้ำหนักรถคุณได้นะครับ ไหนจะคนขี่ไหนจะคนซ้อนไหนจะของนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะซื้อโช้คนะครับ ลองสอบถามดูก่อนนะครับ ไม่งั้นคุณซื้อมาแล้วมันไม่จบเนี่ยคุณก็ส่งไปส่งมาอยู่นั่นแหละนะครับ ดีไม่ดีไม่มีคนทำให้ด้วยนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ สอบถามได้ Banna Garage นะครับ ก็ custom โช้คให้ลูกค้าตาม ที่ต้องการนะครับ น้ำหนักการขับขี่สไตล์การขับขี่นะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นนิดนึงนะครับ สูงขึ้นนิดนึง แต่จ่ายแล้วจบดีกว่านะครับ ดีกว่าจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่จบทำเท่าไหร่ก็ไม่ถูกใจนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรานัดลูกค้ามาติดตั้งนะครับ โช้คตัวนี้ก็ปรับ rebound ได้ ปรับ preload ได้ แล้วก็เพิ่มความสูงของหูโช้คได้นะครับ ตัวนี้ปรับ แล้วก็ล็อกด้วยแหวนสีดำตัวนี้นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นี่ ของดีนะครับ ของดี นุ่มนวลดีกว่าของเดิมแน่นอน ไม่ต้องไปแกะโช้คเก่าไว้โมนะฮะ เสียเวลา ผมบอกเลยไม่มีจบนะฮะ ไม่มีจบ ถ้าคุณไปใส่พวกนั้นคุณก็จะเป็นเหยื่อทางการตลาดนะครับ ใส่แล้วก็ รั่ว ใส่แล้วก็ไม่จบนะ มันจะหนืดแค่ตอนแรกๆนะ เพราะว่าสปริงเดิมวาล์วเดิมนะมันเอาไม่อยู่นะครับ นี่คือเหตุผลในว่าทำไมต้องมา custom กับทางช็อปของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ